สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ฝนตก เพิ่งจะหยุดไปนะคะ น้ำที่หยดจากหลังคาสังกะสีนะคะ ก็ยังหยดอยู่ นี่นะคะสังกะสี แต่ทีนี้จะให้ดูว่ามันไม่มีแดดนะคะ ตอนนี้ฝนก็เซลล์ของจิตก็ยังทำงานอยู่ ไม่มีแดดนะคะ ดูยังมืดครึ้มอยู่นะคะ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่นะคะ ฝนก็ยังตกปรอยๆนิดหน่อยนะคะ แต่โซลาร์เซลล์ก็ยังเห็นไหม น้ำพุ น้ำพุยังไหลอยู่ โซลาร์เซลล์ยังไหลอยู่ก็คือ เห็นท่อสูงๆนั่นไหมคะ ท่อสูงๆนั่นนะ ไม่ใช่ฐานปล่อยบั้งไฟนะ อันนั้นแหละคือแทงน้ำคนจนค่ะ อยากดูคลิปเต็มกันไหมว่าทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาอธิบายว่าทำยังไงนะคะ แทงน้ำคนจนคนงบน้อยนะคะ แล้วจะบอกว่าจินไม่ได้ใช้เงินเลย เพราะว่าเศษท่อเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ เก็บเศษท่อมาใส่เอา ที่แดดนะคะ ฝนเพิ่งหยุดไป ยังครึ้มครึ้มอยู่ แต่โซลาร์เซลล์ยังไหลอยู่แปลกมาก แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดค่ะ ของคนอื่นเป็นไหมอะ <laughs> แผงโพลีนะ ไม่ใช่แผงไม่ใช่แผงโมโนนะ แผงโพลี แผงปั๊มแค่ห้าร้อยวัตต์เท่านั้นนะคะ โจไดห้าร้อยวัตต์เท่านั้นเอง เดี๋ยวให้ดูคลิปเต็มนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ